กล้ามเนื้อสลายทำให้ไตวายได้ยังไง ประเด็นที่หลายคนสงสัยมาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ จากข่าวที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ถึงภาวะกล้ามเนื้อสลาย ไตวาย ถึงแก่ชีวิต ทั้งๆที่ร่างกายแข็งแรงดี บางคนเป็นนักกีฬาอาชีพ จนหลายคนเริ่มสงสัยว่าภาวะกล้ามเนื้อสลายนี้เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วทำไมถึงรุนแรงขนาดนี้ ภาวะที่กล้ามเนื้อโครงร่างถูกใช้งานอย่างรุนแรงหรืออย่างหนัก รวมกับการมีสารน้ำลดลงเยอะมาก จะเสี่ยงต่อภาวะกล้ามเนื้อสลาย ซึ่งจะตามมาด้วยไตวายได้ เนื่องจาก 1. กล้ามเนื้อดูดน้ำเข้าเซลล์ไตได้เลือดน้อย กล้ามเนื้อที่เสียหายรุนแรงจะเสียพลังงาน ขาดพลังงานในการขับเกลือออก เกลือคั่งดึงน้ำเข้าเซลล์ ปริมาตรเลือดจึงยิ่งลดไปอีก ยิ่งเสียเหงื่อไปมาก ก็ยิ่งทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อย 2. กล้ามเนื้อปล่อยพิษทำให้หลอดเลือดตีบ กล้ามเนื้อมีไมโอโกลบินไว้สำรอง O2 ไมโอโกลบินรั่วออกมาตอนกล้ามเนื้อสลาย ซึ่งมีฤทธิ์ลดสารขยายหลอดเลือดไนตริกออกไซด์ หลอดเลือดไปเลี้ยงตีบลง 3. พิษทำลายไตโดยตรงค่ะ ไมโอโกลบินมีโมเลกุลเหล็ก Fe2+ หลอดไตดูดพิษทำให้เกิดพิษจาก Fe2+ และ Fe2+ นี่แหละค่ะ เร่งสร้างสารอนุมูลอิสระทำลายหลอดไตรุนแรง 4. พิษตกตะกอนอุดหลอดไต ไมโอโกลบินสามารถตกตะกอนในหลอดไตได้ ยิ่งตอนนั้นขาดน้ำมาก ปัสสาวะยิ่งเข้ม ไมโอโกลบินที่เข้ม ก็ยิ่งตกตะกอนง่าย ทำให้น้ำปัสสาวะตันออกไม่ได้ สรุปภาวะกล้ามเนื้อสลายทำให้ปริมาตรเลือดยิ่งลด หลอดเลือดไตตีบ พิษทำลายหลอดไต หลอดไตตัน ไตจึงวายเร็วมาก เกิดเกลือแร่โพแทสเซียมคั่ง เหนี่ยวนำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ จนเสียชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นการออกกำลังกายที่หนักเกินไป รวมกับภาวะขาดน้ำมากๆ อันตรายค่ะ ออกกำลังกายอย่างเหมาะสม และหมั่นจิบน้ำเติมน้ำให้ร่างกายอยู่เสมอค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,000 ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 027514399